สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาจัดดอกไม้แห้งใส่แจกันกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่พลาดคลิปทำดอกไม้แห้ง ให้ไปคลิกลิงก์ตัวไอด้านบน ติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะจัดแจกันแบบด้านเดียวนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะมอง เข้าไปได้ด้านเดียวค่ะ เราจะหมุนเป็นวงกลมไม่ได้นะคะ เราก็จะเริ่มจากด้านหลังให้สูงกว่าด้านหน้านะคะ วันนี้เราจะจัดแบบง่ายๆ เราจะไม่ได้ใช้โฟมหรือใช้ Oasis ช่วยใดๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับ เพื่อนๆนะคะ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลย แค่จัดให้ได้ระดับด้านหลังสูง ด้านหน้าต่ำลงมานิดนึงค่ะ เรามีดอกสเตติสสีม่วงนะคะ วันนี้เราก็จะ ใช้ดอกกุหลาบนะคะ ที่แห้งแล้วออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ ตัดกับสีม่วง นะคะ เลือกมาสัก 3 ดอกนะคะ แล้วก็ จัดโดยการวัดระดับแจกัน ให้ลดต่ำกันลงมานิดนึงค่ะ แล้วเราก็แซมสเตติสสีม่วงเข้าไปเพิ่มนะคะ ขยับไปมาจนกว่าจะพอใจเลยค่ะ แล้วเราก็มาตบท้ายด้วย ดอกแคสเปียนะคะ ดอกไม้แห้งนี่เราก็เอาไปทำงานประดิษฐ์ได้หลายอย่างนะคะ เป็นงานอดิเรกเสริมสร้างรายได้ ใครมีดอกไม้เยอะๆที่บ้านลองเอามา ทำแห้งตามธรรมชาติดูนะคะ เก็บไว้ เสร็จแล้วเนี่ย พอถึงหน้าเทศกาลก็เอาไปทำงานเสริมงานอดิเรกได้อีก แถมยังทำของขวัญให้เพื่อนในงานวันต่างๆได้ด้วยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เราจะมีไอเดียใหม่ๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันค่ะ เราก็แซมดอกแคสเปียไปตามตรงกลางบ้างนะคะ ด้านหน้าบ้าง ต่ำลงมานิดนึงนะคะ ตามที่พอใจเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีไอเดีย การจัดดอกไม้แห้งใส่แจกันนะคะ มาให้ชมกันด้วยค่ะ ติดตามดูนะคะ เริ่มจะเต็มแจกันแล้วนะคะ ค่อยๆแซมไปทีละนิดนะคะ ขยับทีละหน่อยไม่ต้องรีบนะคะ การจัดดอกไม้พื้นฐาน ก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ ถ้าสวยถูกใจ ตกแต่งบ้านได้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วในส่วนของแจกันอาจจะดูโล่งๆไปสักนิดนึง เราก็เติมโบ ริบบิ้น เพิ่มความเก๋ความหวานกันสักหน่อยก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมตัดโบให้สวยงามด้วยนะคะ